วิธีการที่ดีที่สุดในการเลือกแบตเตอรี่ คือการเลือกแบตเตอรี่ให้เหมาะสมกับรถยนต์และรูปแบบการใช้งานของเรา วันนี้มารู้จักกับแบตเตอรี่ 4 ซีรีส์ของโซไลท์กันครับ สวัสดีครับ ผมสุนะครับผมวันนี้มาเจอกันในช่อง Solite Battery Thailand นะฮะทั้งช่องทาง Facebook และ YouTube นะ ใครเข้ามาวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมแล้วก็ฝากกดแชร์วิดีโอให้ผมด้วยแล้วกันนะครับผมวันนี้เรื่องที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยเป็นเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์โซไลท์นะครับ Solite Battery ตัวนี้นะครับผมต้องบอกก่อนว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีมากกว่า 40 รายการสินค้านะครับแต่ถ้าแบ่งเป็นซีรีส์แล้วเนี่ยมีทั้งหมด 4 ซีรีส์นะครับผมนี่คือเรื่องที่เราจะมาพูดกันวันนี้นั่นก็คือเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์ทั้ง 4 ซีรีส์ของแบตเตอรี่โซไลท์ครับผมยังไงก็ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับ 4 ซีรีส์ของโซไลท์ผมขอพูดถึงประวัติของโซไลท์สักนิดนึงสำหรับคนที่ไม่ได้ดูวิดีโอแรกนะครับผม ต้องบอกก่อนว่าโซไลท์เนี่ยมีอายุยาวนานมากๆแล้วนะฮะมีอายุมากกว่า 40 ปี หรือตั้งแต่ปี 1979 นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเกิดขึ้นในเมืองเคียงจูตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้ ชื่อบริษัทว่าฮุนไดซังวูโซไลท์จำกัด เป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ให้กับรถยนต์และอุตสาหกรรมนะครับผมเป็นผู้นำด้านการผลิตแบตเตอรี่แบบแห้งหรือที่มีชื่อเรียกสั้นๆว่า smf Solite Battery ได้รับรางวัลมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นรางวัลด้านการผลิตรางวัลจากผู้บริโภครางวัลด้านสิ่งแวดล้อมนะครับได้หลายสมัยติดต่อกันเลยนะครับผม Solite Battery ในปัจจุบันเนี่ยผลิตและจัดจำหน่ายมากกว่า 130 ประเทศทั่วโลกนะครับก็เหมือนว่าเป็นการการันตีคุณภาพด้วยว่าของเราเนี่ยขายได้ทั่วโลกนะมาตรฐานเราสามารถขายได้หมดนะครับผมถึง 130 ประเทศเลยนะผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคนี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆเนาะใครอยากได้ประวัติเต็มๆก็ฝากไปดูในวิดีโอตัวแรกของช่องโซไลท์นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าโซไลท์เนี่ย4ซีรีส์เนี่ยมีอะไรบ้างแตกต่างกันยังไงแล้วแบบไหนน่าใช้ไม่น่าใช้ครับไปกันเลยหลังจากที่เราได้รู้จักประวัติคร่าวๆของโซไลท์ไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า4ซีรีส์ของโซไลท์เนี่ยมีอะไรบ้างโดยที่ผมจะเรียงตาม performance หรือประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เลยนะครับผมแบตเตอรี่ทั้ง 4 ซีรีส์ต้องบอกนี้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นแบตเตอรี่แห้งทุกตัวนะครับก็คือเป็นแบต smf ทุกตัวเลยแบตเตอรี่แห้งหมายถึงแบตเตอรี่ที่ไม่ต้องได้รับการดูแลตลอดอายุการใช้งานก็คือบนแบตเตอรี่จะเป็นฝาแบบปิดสนิทเลยนะครับป้องกันการที่ว่าน้ำกรดจะไหลซึมจะระเหยออกมาไม่มีนะครับน้ำกรดเนี่ยน้ำกลั่นจะถูกเติมมาจากโรงงานเลยตามสัดส่วนที่ดีที่สุดนั่นหมายความว่าหลังจากที่เราติดตั้งลงไปบนรถของเราแล้วปิดฝากระโปรงลงหลังจากนั้นเราไม่ต้องดูแลแบตเตอรี่อีกเลยจนวันที่หมดอายุการใช้งานเดี๋ยวเราไปรู้จักกับซีรีส์แรกกันเลยครับ ตัวแรกนะครับผมชื่อว่า CMF นะครับผมซึ่งก็คือแบต smf นั่นแหละแต่ที่เรียกว่า CMF เนื่องจากว่าเรามีเทคโนโลยีแคลเซียมอยู่ในแผ่นธาตุนะครับผมแผ่นธาตุที่อยู่ในแบตเตอรี่เนี่ยมีแคลเซียมอยู่นะครับทำให้ทนต่อความร้อนได้ดีกว่าและป้องกันสนิมได้ดีกว่าแบตเตอรี่ทั่วๆไปนะครับผมในเรื่องของการจ่ายไฟ performance ต่างๆก็ดีกว่าแบตเตอรี่แห้งทั่วๆไปแน่นอน CMF สามารถรองรับทั้งแบตเตอรี่ขั้วจมและขั้วลอยนะครับก็คือไม่ว่าจะเป็นรถคุณเนี่ยจะใช้ขั้วจมหรือขั้วลอยแบตเตอรี่ CMF สามารถรองรับได้ทั้งหมดเลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูแบตเตอรี่ตัวต่อไปกันเลยครับ เริ่มตัวต่อมากันเลยนะครับนั่นก็คือตัว UMF กล่อง Silver ตัวนี้นะครับตัวนี้ต้องบอกว่ามีเทคโนโลยีเหมือนกับตัวแรกคล้ายๆกันก็คือมีแคลเซียมอยู่ในแผ่นธาตุแต่ที่เสริมเข้ามานั่นก็คือ Silver Technology นะครับนั่นทำให้การจ่ายไฟการเก็บไฟต่างๆดีขึ้นกว่าตัวแรกมันก็คล้ายๆกับเหมือนว่าพรีเมียมขึ้นจ่ายไฟได้มากขึ้น CCA มากขึ้นอะไรพวกนี้เหมาะกับรถแบบไหนก็รถที่ประมาณว่า มีเทคโนโลยีเยอะอย่างรถสมัยนี้บางคันมีทีวี2จอเลยนะครับจอหน้าจอหนึ่งจอหลังก็จอเบลเลอร์รถบางคันไปแต่งเครื่องเสียงมาต้องการไฟมากขึ้นแบตเตอรี่ UMF ตัวนี้คือตอบโจทย์เลยนะครับใครที่ต้องการ performance เพิ่มเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าในรถยนต์เลือกตัวนี้นะครับ UMF รองรับทั้งขั้วจมและขั้วลอยเราไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ มาถึงตัวต่อมากันเลยนะครับนั่นก็คือตัว EFB กล่องสีฟ้าตัวนี้นะครับผม EFB ต้องเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่ที่ผลิตมาสำหรับรถรุ่นใหม่ๆอย่างแท้จริงเลยนะครับเพราะว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมักจะมีเทคโนโลยีที่มีชื่อว่า Start Stop เข้ามา Start Stop เป็นเทคโนโลยีที่เอาไว้ตอบโจทย์เรื่องการช่วยสิ่งแวดล้อมนะครับก็คือมีมลภาวะต่ำนั่นเองเทคโนโลยี Start Stop คืออะไรคือเทคโนโลยีที่เมื่อมีการจอดรถชั่วคราวเช่นจอดที่ไฟแดงเนี่ยจะมีการดับเครื่องแป๊บหนึ่งแล้วเมื่อเราเหยียบคันเร่งรถก็จะไปต่อได้ข้อดีก็คือว่าเมื่อรถเป็นแบบนั้นปุ๊บก็ประหยัดเชื้อเพลิงประหยัดพลังงานไปได้นะครับผม แต่จุดที่น่าสังเกตก็ต่อเมื่อรถเราเนี่ยต้องมีการสตาร์ทบ่อยๆนั่นหมายความว่าถ้ามีการสตาร์ทบ่อยๆก็ต้องมีการใช้แบตเตอรี่หนักขึ้นนะครับผมนั่นก็เป็นจุดมุ่งหมายของ EFB เลยก็คือผลิตมาตอบโจทย์ตรงนี้เมื่อมีการสตาร์ทบ่อยขึ้นแบตเตอรี่ก็จะเสื่อมเร็วถูกไหมครับ EFB เลยผลิตแผ่นธาตุให้มีความหนาขึ้น และก็สามารถทนตรงนี้ได้มากขึ้นอีก 1.5 เท่าจากแบตเตอรี่ทั่วๆไปนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้รองรับทั้งขั้วจมและขั้วลอยสำหรับใครที่กำลังหาแบตเตอรี่สำหรับระบบนี้โดยเฉพาะเลยหรือมีประสบการณ์ว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ทั่วๆไปแล้วแบตเสื่อมเร็วนะครับผมให้แนะนำว่าลองใช้ EFB แล้วคุณจะติดใจนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันเลย มาถึงตัวสุดท้ายกันแล้วนะครับสำหรับตัวสุดท้ายตัวนี้มีชื่อว่า AGM อย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าเรารีวิวตามประสิทธิภาพนั่นหมายความว่าตัวนี้คือตัวที่ดีที่สุดแรงที่สุดของทางโซไลท์นะครับก็ชื่อซีรีส์ก็คือ AGM มีกล่องเป็นสีดำแบบนี้ เทคโนโลยีที่เป็นตัวเด่นของตัวแบตเตอรี่ AGM ตัวนี้เลยนั่นก็คือเทคโนโลยี microfiber glass หรือแผ่นใยแก้ว microfiber glass ตัวนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีที่ทำให้แบตเตอรี่สามารถกักเก็บไฟได้ดีเป็นพิเศษ จ่ายไฟแรงเป็นพิเศษ ดีที่สุดของแบตเตอรี่เลยนะครับผมสำหรับตัวนี้และยังไม่ใช่แค่นั้นยังมีเทคโนโลยีก็คือแผ่นธาตุเนี่ยจะหนาเป็นพิเศษ เมื่อแผ่นธาตุหนาเป็นพิเศษ สามารถรองรับเทคโนโลยีสำหรับรถรุ่นใหม่อย่างเช่น Start Stop ที่เราพูดไปใน EFB ได้ นั่นก็คือทำให้แบตเตอรี่รองรับการสตาร์ทได้มากกว่าแบตเตอรี่ปกติหลายเท่าเลยนะครับตัวนี้ และยังมีความทนทานสามารถใช้งานได้นานมากกว่า 4 ปี ในปัจจุบันนี้นะครับรถค่ายดังๆ ระดับ top ๆอย่างเบนซ์ BM ก็ได้ปรับให้ AGM เนี่ยเป็นแบต standard ที่ติดมาจากโรงงานเลย เช่นเดียวกับรถ High Performance อย่าง Porsche ก็ปรับให้เป็น standard จากโรงงาน ก็คือออกจากโรงงานมารถพวกนี้ติด AGM มาเลยนะครับผมแบตเตอรี่ตัวนี้จะรองรับเฉพาะขั้วจมเท่านั้น ใครที่สนใจใครที่อยากได้ตัวจบนะครับผมแบตเตอรี่ที่ทรงพลังที่สุดอย่าลืม AGM ของทางโซไลท์ครับผมขอฝากตัวท็อปไว้ด้วย ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวทั้ง 4 ซีรีส์ของ Solite Battery ต้องบอกว่าวันนี้ในวิดีโอเนี้ยผมยังไม่ได้เจาะลึกข้อมูลอะไรนะ ก็คือบอกให้รู้โดยประมาณว่าดูยังไงกล่องสีอะไร แต่ในวิดีโอหลังจากนี้ไปเราจะมีการเจาะลึกทุกซีรีส์หลักอย่างละเอียดเลยนะครับว่าตัวแบตเตอรี่เป็นยังไง ตัวกล่องเป็นยังไง แล้วก็เหมาะสมกับการใช้รถแบบไหนบ้าง เราจะมาคุยกันในวิดีโอหลังจากนี้ ใครที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามทั้งแฟนเพจ Facebook และ YouTube แล้วถ้าใครคิดว่าเนื้อหานี้ดูมีประโยชน์ก็ฝากแชร์ไปด้วยนะครับผมสำหรับผมสุและช่อง Solite Battery Thailand ขอจากลาไปแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ